เมื่อเราพูดถึงชีวิตหลังความตาย คนจำนวนมากมักนึกถึงเรื่องลึกลับ น่ากลัว หรือไม่ก็เป็นสิ่งที่เหมือนอยู่ไกลตัวเกินไป แต่จริงๆ แล้ว ความตายไม่ได้อยู่ไกลจากชีวิตเลย มันอยู่กับเราทุกลมหายใจ เพียงแต่อยู่ในมุมที่เราไม่อยากมอง เมื่อไม่มองเราก็ไม่เข้าใจ และเมื่อไม่เข้าใจ ความกลัวก็จะเกิดขึ้นแทน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ชีวิตหลังความตายไม่ได้เป็นเรื่องของความเชื่ออย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของกฎธรรมชาติ คือกฎแห่งกรรมที่ทำหน้าที่ต่อเนื่อง ไม่ขาดสาย ไม่ขึ้นกับความต้องการของมนุษย์ หรือความปรารถนาว่าเราอยากจะไปที่ใด แต่ขึ้นกับสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราคิด และสิ่งที่เราพูด ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นประตู ลองนึกภาพประตูบานใหญ่บานหนึ่งปิดอยู่ตรงหน้าเรา คนกลัวประตูเพราะไม่รู้ว่าหลังประตูคืออะไร แต่ความจริงแล้ว หลังประตูคือความต่อเนื่องของทุกสิ่งที่เราสร้างมาตลอดชีวิต การเกิดใหม่ไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่เหมือนการย้ายบ้านจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง โดยขนเอานิสัย ความเคยชิน ความคิด ความปรารถนา และผลของการกระทำไปด้วยทั้งหมด ดังนั้น ชีวิตหลังความตายในมุมมองของพุทธศาสนาคือ ผลของเหตุที่เราเป็นอยู่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่การเสี่ยงโชค แต่เป็นภาพสะท้อนของชีวิตนี้ทั้งหมด ความรู้สึกสุดท้ายก่อนตายคือพลังสำคัญ ครูบาอาจารย์หลายองค์อธิบายว่า คนเราตายด้วยใจแบบไหน ใจก็จะนำพาไปสู่ที่เหมาะสมกับสภาพนั้น เช่น หากตายด้วยความโกรธ โมโห กลัว หวง ห่วง ยึดมั่น ก็เหมือนเราจับของร้อนๆอยู่ แล้วใจที่ร้อนนั้นก็ต้องไปหาที่ที่ร้อนเหมือนกัน แต่ถ้าตายด้วยใจสงบ อ่อนโยน ไว้ใจธรรมชาติ ปล่อยวาง ก็เหมือนเราเดินออกจากบ้านที่แออัดสู่พื้นที่โล่งสบาย นี่คือเหตุผลว่าทำไม คนที่ปฏิบัติธรรมจึงฝึกสติในชีวิตประจำวัน เพราะสติในวินาทีธรรมดา จะกลายเป็นสติในวินาทีสุดท้าย เรื่องเล่าธรรมะ ชายผู้รักสมบัติ มีเรื่องหนึ่งเล่าว่า ชายผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง รักสมบัติของตนมาก เขาใช้เวลาทั้งชีวิตกักตุนของมีค่า ทองคำทรัพย์สิน แต่วาระสุดท้ายมาถึง เขานอนอยู่บนเตียงด้วยใจที่เต็มไปด้วยความหวงแหน ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมจากไป เขาพูดซ้ำๆว่า สมบัติของข้า ของข้า ของข้า เมื่อเขาตายลง วิญญาณของเขายังวนเวียนอยู่ที่บ้าน เพราะจิตผูกพัน ไม่ไปไหน ในที่สุด เขาเกิดใหม่เป็นงูที่นอนขดอยู่ใต้ห้องเก็บของที่เขารักมากที่สุดในชาติก่อน เพราะจิตชี้นำไปตามความยึดมั่นของตนเอง เรื่องนี้ไม่ใช่การขู่คน แต่เป็นการเตือนให้เห็นว่าจิตใจช่วงสุดท้ายสำคัญเพียงใด ความยึดมั่นหนักจะฉุดเราไป ความปล่อยวางจะพาเราออก ชีวิตหลังความตายในแง่ของจิต จิตเหมือนไฟ ไม่ดับง่าย พอตายแล้วไม่ได้หมายถึงการหายไป แต่หมายถึงการเปลี่ยนไปตามพลังงานที่ตนเองสะสม เช่น คนที่ทำดีมาก ใจอ่อนโยนมาก จิตสูงขึ้น คนที่ทำชั่วมาก ใจเศร้าหมองมาก จิตต่ำลง คนที่ใจสับสน หวาดกลัว ลังเล จิตลอยไปในภพที่ไม่ชัดเจน จิตที่ยังมีความอยากก็ต้องหาบ้านใหม่ให้ตนเอง บ้านนั้นคือภพภูมิใหม่ที่เหมาะกับระดับจิตของตนเอง แล้วเราควรเตรียมตัวอย่างไร หนึ่ง ฝึกใจให้สงบเสมอ ฝึกทีละน้อย ทุกวัน ไม่ใช่รอให้ใกล้ตายจึงฝึก เพราะตอนนั้นใจมักฟุ้งซ่าน สอง ทำความดีเป็นนิสัย ความดีเปรียบเหมือนสิ่งที่คอยนำทาง เป็นแสงไฟในความมืด สาม ลดความยึดมั่นในทุกสิ่ง ไม่ใช่ให้ทิ้ง แต่ให้รู้ว่าไม่มีอะไรเป็นของเรา สักวันต้องคืนธรรมชาติ สี่ คบกัลยาณมิตร เขาจะเตือนเรา ยกใจเราให้สูงขึ้น ทั้งในชีวิตนี้และวาระสุดท้าย ห้า มองความตายอย่างคนเข้าใจ ไม่ใช่คนกลัว ความตายคือการกลับบ้านของธรรมชาติ ไม่ใช่การถูกทำลาย ความเข้าใจเรื่องชีวิตหลังความตายทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อเราเข้าใจว่าความตายเป็นของธรรมดา เมื่อเห็นว่าจิตจะไปต่อในแบบที่มันเป็น เมื่อรู้ว่าทุกสิ่งที่ทำกำลังก่อรูปอนาคตข้างหน้า เราจะเริ่มระวังคำพูด เริ่มระวังความคิด เริ่มใส่ใจการกระทำ เริ่มมองชีวิตด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น และที่สำคัญที่สุด เราจะใช้ชีวิตอย่างมีค่ามากกว่าเมื่อวาน เพราะรู้ว่าทุกลมหายใจคือการสร้างโลกหน้า